โอเค ขอเช็คก่อนว่า record หรือยัง record หรือยัง โอเค อยู่กันใน Skill Legends Royale นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ต้นเกมผมจะเอา Natural Heal แบกก่อน ตอนนี้เราได้ Bounty Hunter Spear นะครับ ของดี ของดี ผมจะ refresh ไปเลย อยากได้อะไรดีๆนะ เอา Attack Poison มาไหม มันก็ดีนะครับ แต่ว่าตัวอันนี้จะแบกเราต้นเกมนะครับ ใน phase แรกผมต้องการการันตีชนะในตาแรกนะครับเพราะที่จะใช้ Bounty Hunter Spear นะ จริงๆไม่ควรซื้อครับ แต่ว่าจำเป็นนะ เราจะโฟกัสไปที่สายโจมตีปกติก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าโจมตีปกติตันผมจะไปสาย rage หรือไม่ก็ wound นะ จะค่อยว่ากัน มาดูกันว่าที่ซื้อไปเนี่ยตัวพิษมันค่อนข้างมันได้ใช้นะครับ damage มันเพิ่มเยอะนะครับ โอเค จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้ เก็บตังค์ไปซื้อไอ้นั่นดีกว่า ดาบพิษดีกว่า ก็ลองให้ดู ลองให้ดู แล้วก็แต่ตัวฮิวใช้คุ้มจัดเลยว่ะ ชนะอยู่แล้วตัวมันเก่งนะต้นเกม ก็สมกับเป็นตัว meta นะจ๊ะ เกมไวAttack Wound อยากได้ แล้วก็เดี๋ยวเอา Natural Heal มาแบกต้นเกมก่อน Refresh สายโจมตีเอามาให้หมด สายโจมตีเอามาให้หมด ผมอ่ะมีภาพในหัวว่าผมอาจจะเล่นสาย rage ก่อน อาจจะเล่นสาย rage คู่กับสายโจมตีปกติ แต่ว่าผมไม่เคยเล่น ผมไม่มั่นใจ ผมจะเล่นโจมตี base attack ไปก่อนนะครับ เพราะสาย rage ผมไม่มั่นใจนะครับ ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ กลัวว่ามันจะแบบเสีย tempo นะครับ เดี๋ยวไว้ไปลองมาให้ ถ้าเห็นคลิปก็แปลว่ามัน work ไม่เห็นคลิปก็แปลว่ามันไม่ work นะครับ ไอ้สาย Divine สาย rage แต่ต้นเกมผมว่าผมเปลี่ยน attack น่าจะแบกผมได้นะครับ เพราะตอนนี้ไม่มี freeze น่าจะซอยกันรัวๆยิกๆนะจ๊ะก็เจ็บหนักหน่อยนะจ๊ะ เจอ Divine Warrior ปีศาจร้าย ไปรัวๆPoison Antidote จำเป็นนะครับ ต้องซื้อแต่ไม่ใช่ตอนนี้ อาจจะไปซื้อช่วงที่เราเริ่มยืนได้ละ เริ่มแข็งแกร่งละ พยายามหาดาบ หาดาบ หาดาบ ถ้าเจอ rage ผมจะซื้อ rage ติดไว้นะครับ ไอตัว rage เพียว อันนี้ซื้อไปก็ไม่ได้อะไร เดี๋ยวผมเก็บเงินไว้แล้วกัน base rage มันชื่อ base rage ถ้าเจอผมจะซื้อติดไว้นะครับ เพราะเราอาจจะไปโยกไปสาย rage ในช่วงกลางเกมหรือท้ายเกมนะ ไป ลงหัวไป สบายสบาย ต้นเกมตัว Natural Heal แบกมากๆนะครับ เพิ่มเลือดมา300 ชิวๆ ของมันดี ของมันดี ตอนนี้ พิษก็เยอะอยู่ เล่นสายดอทไม่ได้ ผมเอา Attack มาก่อนนะครับ ในกาซาถึงมันจะดีมากก็ค่อยว่ากัน ตัวฮิลผมโอเคแล้วผมเอาเบ็ด เอา Attack Food มาก่อนนะ ตีรัวๆ Refresh เบ็ดเรทเหมือนที่เราคุยกันว่าเราจะเอามานะครับ แล้วก็ ของแก้สายดอทจำเป็นนะครับ มันจำเป็นทุกอย่างเลยว่ะ แล้วก็ซื้อไปอันไหนไปก็ไม่ค่อยคุ้มนั้นผมจะเก็บเงินไว้นะ คือเราจะตีเร็วมากๆตอนนี้นะครับ คือการที่เรา แก้สายดอทมาเนี่ย ก็จะทำให้เรา ตีได้รัวขึ้นนะครับ เพราะเขาจะไม่ได้หลบได้น้อยลง ประมาณนี้คอนเซ็ปต์มัน สบายสบายนะตัว meta ต้นเกมเราเก่งชัวร์นะครับ แต่ว่าท้ายเกม ก็ไม่เก่งชัวร์เช่นกัน ดังนั้นเราก็ อาจจะต้อง ใช้ snowball นะครับ ให้คุ้มค่านะครับกับช่วงความเก่งของมันในช่วงต้นเกม จะเห็นว่าผมถนัดตัวพวกนี้เป็นพิเศษนะไอ้พวก snowball ตบเกมไวๆนะ ก็เป็นสายที่ผมถนัดนะ ก็จะเล่นได้เข้ามือเป็นพิเศษนะครับMagic Poker ค่อนข้างดีนะผมชอบอะแต่ว่าเราจะไม่ได้ ของแก้ dodge เลย ถ้าเราจะติดลงอย่างนั้น แต่มันก็น่าสนใจ ยังไงดี ไปปะ ไป refresh ก่อน อันนี้ก็ดี แต่ยังก่อน เฮ้ย slot card หมดแน่เลย อ่ะ ปัสโตน หักเลือดแล้วก็ ทำให้เราโหดร้ายยิ่งขึ้น ครับได้เงินมา ใช้เงินให้หมดนะ พยายามใช้เงินให้หมด ไม่งั้นเสีย tempo นะครับ ต้นเกมผมเอา Attack Boon มา ไป ซื้อเอาที่เป็น Attack กี่บท อันนี้ของแก้ dodge ต้องมีบอกแล้ว ตัวนี้เราเล่น skill rare ได้นะครับ มันไม่ใช่ Venom Dragonia นะ เดี๋ยว Poison Antidote เราจะต้องติดไว้นะครับ เพราะเรา จะโดน Poison Code รัวๆ ก็ผมซื้อเลยแล้วกัน เพราะมันขึ้น 5 ดาวพอดี มันเพิ่มเยอะนะครับ เพิ่มสาย boon เยอะ หรือเราจะเล่นเป็น Rage Attack combo กับ Wound ก็ได้นะทำให้เราตีแล้วก็ติด ตีรัวๆแล้วก็ติดวัวติด wound รัวๆน่าจะเล่นง่ายกว่ามันหรือเปล่า ผมคิดว่า Attack Boon อาจจะเล่นง่ายกว่า Rage นะ น่าสนใจนะ น่าสนใจ Attack Wound ตอนนี้ เดี๋ยวไปพิจารณากันท้ายเกม ต้องซื้อของแก้ฮิวมาด้วยเยอะๆนะครับ ไปโจมตีปกติ เอา Natural Heal เอามาแบกเราก่อนนะ Attack แล้วก็ ดีสุดน่าจะเป็น Water Frenzy นะครับ เดี๋ยวเราซื้อของแก้ฮิวมา Healing Disruption ผมจะรีบขึ้น4ดาวไวที่สุดนะ แล้วก็พิจารณาอีกทีว่าไปสายไหน ตอนนี้ในใจผมอ่ะมี Rage มี Wound มี Poison มี Heal ที่น่าไปนะครับ สาย Spirit ผมไป ผมคิดว่าผมขึ้น4ดาวไม่ทัน เกมมันจบไวเกิน ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าเราอยากจะจบเกมไวกว่านี้ก็สาย Wound น่าจะดีที่สุด แต่ว่าถ้าเราจะไป late game มากๆ ซึ่งผมคิดว่าผมไปไม่ไหว ก็ไปสาย Rage แต่ผมคิดว่าผมไม่ไหวงั้นผมไม่ไปแล้วกัน ถ้าจะเล่น Rage ต้องไปเล่นคู่กับ HP ผมตอนนี้ผมเหลือ choice แค่ Wound สายพิษแล้วก็สาย heal สายพิษก็น่าสนใจนะครับ แต่สายพิษเราจะสู้ตัวหนาๆไม่ค่อยได้นะ เราจะตายก่อนนะครับ ตายก่อนได้ระเบิดพิษรัวๆ ไปที่การโจมตีปกติ Base attack base attack base attack รัวๆ สาย Rage ผมคิดว่าผมจะซื้ออีกไหมซื้ออีกไหมดีไหมดีไหม คือเรามีไอเนี่ย ตอน Rage จะตีแรงขึ้นแต่ช่างมันก่อน เอ้าผมเพลินนะ จริงๆควรเก็บเงินไว้ เดี๋ยวเราซื้อ Healing Disruption คือมันเป็นตัว meta มันเก่งชัวร์ก็จริงแต่ว่ามันก็แข่งกับเวลานะครับ เพราะช่วงเก่งมันอยู่ไม่นานนะ ถามว่ามัน meta ขนาดนั้นมันก็ไม่นะครับ ก็ประมาณ tier A อ่ะผมก็ ชอบอ่ะ เพราะว่าตัวมันทำให้พวกที่มัน late game จ๋าๆเล่นยากนะครับ ในมุมมองผมมันก็ยัง S อยู่ในตัวในความเห็นส่วนตัว ถ้ามันมีสมบัติที่ถูกใจถูกต้อง ทำให้มัน snowball ได้มันก็ยัง S อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าแบบสมบัติมันไม่เป็นใจจริงๆ skill มันไม่เป็นใจจริงๆ มันก็ได้แค่ประมาณ tier A นะครับ เหมือนตอนนี้เรา snowball มาไม่แพ้ใครเลย ตอนนี้มันเป็น tier S นะครับ ตบได้หมดไม่สนลูกใครนะ ผมจะให้เป็น rank A บวกแล้วกัน ถ้าจะจัด tier list ตอนนี้ ไอ้หนุ่มนี่อยู่ rank A บวก เป็น tier A ที่เก่งบางตา ได้ไหม Healing Disruption มา Attack ซื้อรัวๆนะครับ ซื้อรัวๆซื้อไวๆไม่มีอะไรน่าสนใจผมจะเก็บเงินไว้ ก็ ซื้อ3ไปเนี่ยไม่ช่วยอะไรเราเลยนะครับ มี Healing 100 HP จะไปเพิ่ม rate ซึ่งกว่ามันจะ Healing ครบ100ก็นานนะครับ อันนี้ก็เราไม่มี dodge เลย dodge ไปก็เท่านั้นนะครับ อันนี้เปลี่ยน Recover 30% มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นพิษ ซึ่งมันก็ น้อยนิด 30% ผมไม่คาดหวังนะ ก็เลยไม่ซื้อแล้วกัน เก็บตังค์ไว้ดีกว่า ชิวๆครับ ไวชิล ตัว base attack heal เราไม่ค่อยมีเลยไม่มีเลยดีกว่า จำเป็นนะครับสำหรับสายโจมตีรัวๆต้องมี base attack heal นะตอนนี้เราเป็น Natural Heal กำลังแบกเราอยู่นะครับเพราะว่า skill ที่มันจำเป็นมันยังไม่มานะ Wartime Frenzy Attack มาสายการ wound ยังก่อน ยังไม่โดด Red Thunder ผ่าหัวเอาแล้ว Fearless Combo มานะครับผมว่าผมต้องหยิบนะ คือถ้าเราหยิบเราจะการันตีเก่งเลยนะครับ เพราะว่ากว่ามันจะมาอีกทีก็ท้ายเกมนู่นนะ ไอ้ก็ตอนขึ้น4ดาวนะซึ่งมันอีกไกลนะกว่าจะ4ดาว ผมอาจจะต้องหยิบนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราแวะไปเรามองหาสายอื่นรอได้เลยตอนนี้ ผมอยากจะดิบเถื่อนขึ้นอีกผมคงต้องเล่นสายวูนแหละไม่มีสายอื่นละ จะเป็นปีศาจร้ายกันนะครับสมชื่อเอ้า โดนดอสซะเยอะนะครับของดอสเรายังแก้ดอสเรายังไม่5ดาวนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรากำลังจะเก่ง ก้าวกระโดดภายในพริบตาด้วย skill เดียว เอ้า ไอ้คาถานี้นะถ้ามันมาเราสามารถ เล่นสายพิษได้นะ ผมไปวูนแล้วผมไปพิษต่อ น่ะผมวางแผนเลย ผมซื้อโจมตี base attack เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมไปวูนแล้วผมไปพิษต่อสามรัวๆ combo กัน แล้วถ้ามัน ยังทันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าไปใส่ไหนต่อ base attack มา ก็สุดท้ายแล้ว ผมจะขึ้น4ดาวดีไหมอ่ะ ขึ้นก็ได้เนาะเดี๋ยวไปพิษอันนี้มีพิษ แล้วก็ของตัดจำเป็นนะอันนี้พิษเอามา ก็ยังต้องซื้ออยู่เนาะซื้อไปก่อน เดี๋ยวซื้อ Wartime Frenzy ก็ยังต้องขึ้น4ดาวอยู่ดีนะครับ โฟกัสที่วูนกับพิษโอเค เหมือนพิษจะได้ง่ายกว่านะตอนนี้เราไปพิษก่อนไหมล่ะ คือถ้าเป็นตัวละครอื่นนะเราเก็บแค่3ดาวก็พอนะครับ เราก็ไปสายอื่นเลยแต่ผมจำเป็นนะเพราะว่าตัวละครมันจะไม่เก่งนะถ้าเราค้าง ไว้ที่3ดาวแค่นี้นะขึ้น4ดาวแล้วมันเก่งเวอร์นะครับ มันจะตีเร็วขึ้นไป2เท่าเลย หมายถึงว่าไอตัวเพิ่มความโจมตีของบานมันจะเพิ่มขึ้นไป2เท่านะครับ แล้วก็เรายังขาด damage การโจมตีปกติอยู่นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องไปต่อนะ แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อ ลดขนาดสปิริตฝ่ายตรงข้ามมาด้วยนะ แล้วก็ Vanguard Attack โอเค เอามา แล้วก็เดี๋ยวเราซื้อ Wound ไปเลย Wound กับพิษ เล่นนาฬิกาทราย น่าจะ ไหวชิวแล้วมั้งตานี้ ได้ของโกงอีกแล้ว ได้ค่อนข้างบ่อยนะ ตอนเล่นคนเดียวไม่เจอนะ พอทำคลิปนี่เจอตลอดนะครับ กระทาสุดโกง แต่ว่าตันเราใช้ความโกงได้ไม่คุ้มเท่าไหร่ ถ้าจะให้คุ้มๆก็ควรรีบขึ้นสายดาวสายอื่นไปเลยนะ สปิริต ยังตัวไม่ใหญ่เลยอีกนานหน่อย อดทนหน่อยนะจ๊ะ โอ้โห เป็นเล่น เขาเล่นสาย raid เล่นสาย raid แล้วก็สายสปิริตพร้อมกันนะครับ เหนื่อยเลยนะครับ เล่นแบบนี้ เล่นอย่างนี้ชีวิตก็จะยากหน่อยนะครับ ไปดูซะคลิปปูพื้นฐาน101อ่ะ ไปดูซะ เข้าใจไหม อย่าไปเล่นแบบนี้ เคยทำคลิปสอนแล้ว ทำไมไม่ดูกัน สายพิษนะครับ ผมไปพิษก่อนนะครับ แฮชแท็ก แฮชแท็ก healing attack มานะครับ มาช้าไปหน่อย แต่ก็ยังดีที่มันมานะ แล้วก็เราซื้อพิษ โอเค เราเอา poison damage เรามาดูลูกรักผมดีกว่าว่าเขาเป็นไงบ้าง เขาก็เล่นเหมือนเราเลย แต่เขาเล่นช้ากว่าเรา เนี่ยไอเนี่ยอยู่ที่ healing attack อยู่ที่เขาหมดนี่เอง เราก็ว่าหายไปไหนทำไมหาไม่เจอนะ โดนคนแย่งไปละ แพนด้าสวัสดี แพนด้าสายพิษ บ้าไปแล้วกูตาย ตาย ตาย ผมตาย ผมสู้ไม่ได้ บ้าไปแล้ว เนี่ยโดนระเบิดพิษ นี่แหละคือ skill ที่ผมอยากได้นะ เนี่ยที่ผมว่าเราจะระเบิดพิษส่วนเขานะ เขาระเบิดพิษเรามาแล้วก็ระเบิดพิษกลับ ไม่กลัวระเบิดพิษสู้นะ แพนด้าคนนี้เขาเล่นเลือกสายดีผมชอบ คนนี้เขาเล่นดีแล้วเนี่ย ให้คนอื่นตบให้แล้วกัน ตบไม่ไหว ถ้าเขาเล่นอย่างนั้นเวลาเจอคนหนาๆสปิริตอ้วนๆก็เขาจะยืนไม่ไหวนะ เราจะไปสายพิษก่อนแล้วกันเนาะ สายวุนเดี๋ยวค่อยว่ากัน สายพิษ สายพิษ สายวุนมันก็มันมาดิ นาฬิกาทรายของดี สายพิษ ไม่มาเลยวะ รออีกหน่อยแล้วกัน เอาดาบไปก่อนก็ได้นะ อีก แล้วก็เดี๋ยวถ้าเจอดาบอีกอันนึงก็จะขึ้น4ดาว แล้วก็จะเก่งขึ้นอีกนิดนึง อันนี้สบายๆนะ ได้ตัวเก่งด้วย snowball มาด้วย เริ่มละ ปีศาจร้ายกลับมาแล้ว ตบ พี่นักบวชมืดไปนะสปิริตพีซ แตก แตก ได้เงินมา70ด้วย ได้จากอะไรวะ อ๋อ ได้จาก spear Bounty Hunter spear นะครับ อ๋อ เมื่อกี้มันมีพิษนี่หว่า ลืมดูเลย ไม่เป็นไร ไป Time Curse ของโคตรดี เอ้า แล้วสรุปเราจะได้พิษก่อนหรือจะได้ curse เราจะได้ <laughs> งั้นเอามาไปแม่งสองสายแหละแต่เมื่อมึง อยากจะแห่กันมาตอนนี้ ตอนที่ไม่ต้องการนี้โผล่หน้ากันมาจัง แล้วก็นี่ Healing Attack มาตอนเต็มแล้ว ดูมันทำตัว ตั้งนานได้โผล่หน้ามา ของจำเป็นนะครับสำหรับเราที่ตีรัวๆนะครับ ต้องใช้นะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีคีฮิวนะ นี่นะ อยู่ที่เขาหมดนะ น้อยใจนะครับเนี่ย คนเราก็น้อยใจใจเป็นนะครับ โอ้โห เสียใจด้วยนะพ่อหนุ่ม <laughs> ผมเห็นหอกเต็มจอแล้วผมสงสารฝ่ายตรงข้ามอะถ้าผมเป็นเวนอมดากอเนียตัวนั้นผมคงจะเศร้าใจอะ แตกไปแล้ว ปีศาจร้าย Divine Warrior นะครับ ของแก้ดอสมา Lifesteal Damage จำเป็นนะ ช่วยให้เราตอนนี้เราขาดฮิวนะ เอามาก่อนได้ แล้วก็อย่าลืมว่าเราจะไปสายพิษ อย่าวอกแวก อย่าวอกแวก แวกวอก เดี๋ยวเราจะแพ้พี่แพนด้านะ แบบผมอะคิดว่าแพนด้ามันต้องเล่นสายฮิวแน่เลย ซื้อตัดฮิวมารอแล้วนะครับ สรุปไม่เล่นนะ เล่นสายพิษนะครับ <laughs> โอ้ยแพนด้า หมดกับบานจริงๆ แล้วก็คนนี้เขาเอา หมวกกัปตันมา2อันเลยนะ เขาคิดว่าจะเก็บดอกเบี้ยกัน ซึ่งผมไม่นะ ส่วนคนอื่นเขาคงเก็บกันช่ำๆแหละ ดูได้มาพัน ได้มา 7,000 เท่าไหร่นะ ได้มา 1,500 แล้ว ประมาณ 1,500 ส่วนเราได้มา 800 เศร้าใจ ดูสิ คนร่ำรวย ตัวนี้สายสปิริตเก่งนะครับ แตก ไปสายพิษ มันขึ้น5ดาวพอดีมันก็ต้องหยิบป่ะ ไปสายพิษ สายพิษ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้แท็กบูทมานะ แล้วก็ Natural Heal เอาอยู่ไหม มันจะ5ดาวแล้วผมหยิบก็ได้ ไม่ค่อยเต็มใจแต่หยิบก็ได้ ถ้ามัน5ดาวผมจะเต็มใจกว่านี้นะ แล้วก็เดี๋ยว refresh หาสายพิษละ สายบูนมันไม่ทันละ เราจะแตกกันแล้วเนี่ย มันเล่นกันอีกตา2ตาก็จบสิ้นแล้วเนี่ย เกมมันไวเกินไปไหม ให้โอกาสผมได้บิวเดี๋ยวได้ไหม เกมมันจบไวเกินไปหรือเปล่า ยังไม่เข้า late game มันเพิ่งเข้า late game เองเนี่ยเพิ่งเข้า late game ได้ตาสองตายเนี่ย เราตายกันหมดแล้วเนี่ย จบซะละ ในพี่แพนด้าไปตบคนอื่นให้แล้วเราก็ต้องไปตบกับแพนด้าโอ้ ผมไม่ได้ซื้อ Poison Antidote มาเลยเนี่ยซื้อมาอันเดียวเองอะ ใครจะไปรู้ว่าแพนด้ามันจะเล่นสายพิษ นี่คือข้อเสียของการได้เปิดดูนะ เอา Natural Heal มาขั้น5สายบูนพอละผมไปสายพิษดีกว่า สายพิษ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  พิษอยู่ไหนหมดเนี่ยอยู่ที่แพนด้าหมดแน่เลย ว่า ไปโอเค โอเค ผมพลาดเองอะ ผมควรจะเล่นสายบูนนะเพราะว่าตอนนี้ไอ้สองตัวนี้มันสายพิษอยู่นี่หมดนะ ไม่ใช่ตัวไม่เก่งนะผมเล่นพลาดเองนะครับ เราใช้กระทาไม่ค่อยคุ้มเลย แล้ว เราเจอ Mirror แพนด้าด้วยนะผมอยากดู Mirror แพนด้ามากกว่าอันนี้น่าสนุกกว่านะครับแพ้นะโอเคตรงนี้ก็น่าจะแพ้นะครับ สปิริตไม่แตกนะครับ ถ้าสปิริตแตกเขาจะอ่อนลงเยอะนะ อ่อนแออ่อนแอ ไปสายพิษซึ่ง2ดาวฟรีเวสเซนพอยซัน จัดไป น่าจะแพ้แล้ว ไม่ทันแล้วล่ะเพื่อนตอนนี้ ซื้ออะไรไปก็ไม่ช่วยละผม refresh หาอะไรที่มันจำเป็นแล้วกัน เอา HP Steal มาช่วยนิดนึงก็ยังดี แล้วก็ Attack Fury มันจะช่วยเราไหมช่วยก็ได้มั้งมา ทำทุกอย่าง เต็มที่แล้ว ตลกว่ะ ตลกแพนด้าแม่งสายพิษโคตรเซอร์ไพรส์เลย เจอแพนด้าแล้วโอเคเจอ mirror แพนด้านะ ซัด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  แพ้ครับ เอ้าชนะเฉย และชนะเฉยเป็นไปได้ยังไง เอ้าเจอแพนด้าอีก ผมต้อง ด้วยเงินผมไม่สามารถขึ้น3ดาวได้นะ ดังนั้นผมจะ refresh หาอะไรที่มันพอมีประโยชน์นะครับ dodge สู้พิษไม่ได้นะครับ damage หลักเข้ามาจากพิษนะผมซื้อ speed ทำให้ผมถึกขึ้นอีกนิดนึงก็ยังดีนะ อาจจะช่วยได้หน่อย แล้วก็ตัว rage ลด damage ไม่จำเป็นแล้วนะไม่ได้ช่วยแล้ว ผมเอา สปีดมาก็ได้ให้มันถึกขึ้นนิดนึงนะ แล้วก็ พิษนี้มันช่วยไหมอ่ะผมว่าไม่ช่วยแล้วนะช่วงนี้มันท้ายเกมแล้ว ผมลองดู Dead Bull ก็ดีนะเพื่อการเพิ่ม damage เอาไปเลยไป สปีดเราแตกก็จะพุ่งใส่หน้าเพิ่ม damage อีกนิดนึง มาดูกันว่าช่วยได้หรือเปล่า เมื่อกี้เราฟุกชนะเขานะ ตอนนี้เราอาจจะต้องฟุกอีกรอบหนึ่งนะครับ ฟุกไปชนะ แล้วยังไง ปีศาจร้ายดีวายฟรีเออร์ จบเกมในราวที่19นะครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมาก ผมคาดเดาอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยสนุกดีว่ะ เดี๋ยวลงแล้วกันคลิปนี้ น่าจะได้เห็นกันนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ